องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรจัดพิธีเปิดโครงการสิ้นฝนถนนสวย และบรรเทาสาธารณภัย แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายวิชัยพรกระแส ท้องถิ่นจังหวัดกำแพงเพชร และสมาชิกอบจ.ผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธีเปิดโครงการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ตระหนักถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เนื่องจากพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เส้นทางส่วนใหญ่ที่ใช้คมนาคม และในฤดูฝนที่ผ่านมามีน้ำกัดเซาะท่วมขัง ส่งผลให้ผิวถนนเสียหาย ประชาชนเดือดร้อนลำบากในการคมนาคม อบจ.กำแพงเพชรจึงได้จัดสรรงบประมาณ และเครื่องจักรกลเข้าทำการซ่อมแซม ปรับปรุง และพัฒนาผิวจราจรที่เกิดความเสียหาย ให้สามารถสัญจรไปมาได้ โดยจะออกปฏิบัติงานทุกเขตในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยจะปรับเกรดถนนลูกรังจำนวน 1,209 สายทาง รวมระยะทาง 2,100 กิโลเมตร ทั้งนี้รวมไปถึงการขุดลอกคลอง กำจัดผักตบชวา การตัดหญ้าบนไหล่ทาง ซ่อมแซมปรับปรุง และพัฒนาผิวจราจรถนนลูกรังที่เสียหาย เพื่อให้ประชาชนสามารถเดินทาง และขนส่งพืชผลทางการเกษตรได้สะดวกรวดเร็ว พร้อมทั้งปราบวัชพืช ผักตบชวาในอ่าง ให้สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ที่จะส่งผลดีต่อผลผลิตทางการเกษตรในจังหวัดกำแพงเพชรให้ดีขึ้นต่อไป